หลวงพ่อทวดรุ่นมงคลมหาโสรสรายได้สมทบจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์โรงพยาบาลมิราเคิลออฟไลน์พุทธาภิเษกนวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีครับสอบถามรายละเอียดได้ที่ธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงศรีอยุธยาทุกสาขาทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ โมโกสุดยอดเครื่องมือก่อสร้างครั้งใดคือถึงโมโกโมโกสุดยอด อาหารนกรงนกจำบุญมี3สูตรนะครับสูตรขยันริกผสมกล้วยหินน้ำผึ้งป่า สูตรอินเซตผสมแมลงตัวอ่อนสูตรถ่ายขนเหมาะสำหรับนกกรงกระจุกที่กำลังถ่ายขนวางจำหน่ายตามร้านนกทั่วประเทศครับ 0897894769 คุณสุสุราชคมใบชนต้องราชาบายตัดเพชรเท่านั้นครับช่างกระเบื้องช่างหินอ่อนช่างแกรนิตรู้จักดีสนใจต่อคุณป๊อปและคุณสุทัพ 0865714237 ฮิโนต้าเครื่องยนต์ปั๊มน้ำดีเซลสูบเสียงเล็กที่สุดในประเทศไทยฮิโนต้าสำหรับเกษตรกรตัวจริงสนใจติดต่อ 0899007779 และอาสกาแชมพูและครีมนวดผมอาสกาจากทะเลสาบเดดซี ประเทศจอร์แดนครับลดผมร่วงผมบางใช้อาสกาหาซื้อได้ตามร้านขายยาและร้านขายเครื่องสำอางทั่วไป 0840952525 ประวัติเชิญครับ
ครับครั้งที่ 23 นะครับ 142 ปอนด์ แดงเกรียงไกรต่อศิลาชัย 32 ปี 170 เซนติเมตรจากจอมพระสุรินทร์ครับ ผ่านสังเวียนมาแล้ว 75 ครั้งชัยชนะ 45 แพ้ 25 เสมอ 5 ครับ พันจ่าอากาศเอกวีระเท้านาวครับเป็นผู้จัดการน้ำเงินโชคอิเมนแอร์หรือว่าสราวุธใจชอบ จากอุบลราชธานีครับ 65 ครั้งชนะ 54 แพ้ 9 เสมอ 2 มีทางด้านทนายต่อยครับสมบูรณ์นิรุตติเมธีเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเชิญคุณสมิงขาวอาจารย์องอาจครับ
ก็ มวยรอบอีซูซุครับครั้งที่ 23 ครับรางวัลชนะเลิศจะเป็นเข็มขัดแชมป์อีซูซุแล้วก็รถปิกอัพอีซูซุดีแม็กซ์รุ่นใหม่หมดนะครับพร้อมด้วยเงินสด 1 ล้านบาทโอ้โหรองชนะเลิศก็หยิบสด 500,000 บาทอันดับที่ 3 เงินสด 300,000 บาทอันดับที่ 4 200,000 บาทเบ็ดเสร็จโอ้โหมูลค่า 2 ล้านกว่าบาทนะครับแล้วก็รางวัลพิเศษสำหรับชนะน็อกในแต่ละครั้งเนี่ยครับระหว่างที่ชกในรอบต่างๆเนี่ยถ้าน็อกปั๊บเอาไปเลยครับ 30,000 บาทมาคู่นี้ ในสายนี้ก็ยังมีอรัญชัยพลาน 26 แล้วก็ฟ้ามงคลสจแดนระยองดูเหมือนว่าสายนี้เนี่ยฟ้ามงคลเท้งเต้งลอยลำไปรอแล้วนะครับตอนนี้ก็มี 200,000 ดูในกระเป๋าแล้วล่ะ อยู่ที่ว่าจะไขว่คว้า หาได้มากได้น้อยแค่ไหน
ก็เป็นมวยตัวเก่งว่างั้นเนี่ย
ครับ
สรุปแล้วนี่
เกรียงไกรนี่โอ้โหถ้าพูดถึงคุณสมิงขาว
ครับ
เขี้ยวลากดินนะ
ล่างดินเลยต่อยนานเนี่ย
เจอมาหมดแล้วครับ ประเภทเสือสิงห์กระทิงแรดนี่เจอมาหมดแล้ว แต่โชคโอ้ยสด ลีลาสวยงามโชคอิมินิแอร์นี่แหละ
ก็อีสานด้วยกันนะเกรียงไกร 26
รูปมวยสวย
เกรียงไกร26โชค22ฝ่ายแดงสุรินทร์น้ำเงินอุบล
ผิวพรรณดีเหลือเกินครับ
ใกล้กัน
แข้งซ้ายหนักโอ้โห
แต่ว่าคำถามเมื่อกี้ถามมานะแฟนมวยถามมาน้ำเงินน่ะอ้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคุยต่อ
ว่า พักสักครู่ครับ
บ้านปื้มเรือพี่ต๋องอัมพวารีสอร์ทบริหารงานโดยโกตงและเจ้าอุ้มและเจเนเพิ่มพูนพาณิชย์ WD40 ครับสุดยอดน้ำมันครอบจักรวาลยอดขายอันดับหนึ่งของโลกปลอดภัยไม่มีสารก่อมะเร็งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยเกรียงไทยพัฒนากรุ๊ปเครื่องเชื่อมเจสิกน้องเจเขาบอกว่าเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์เจสิก เชื่อมอึดทนนานพิสูจน์ได้ที่ร้านฮาร์ดแวร์ทั่วประเทศโดยเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปกาแฟวันแฟนครับกาแฟสำหรับท่านชายจัดจำหน่ายโดยสามมั่งคั่งเป็นตัวจำหน่ายได้ที่ 029180202 กาแฟวันแฟนสูตรเดิมต้องกล่องสีน้ำตาลครับและหัวน้ำมันดีเซลปาวเจ็ตเครื่อง เติมแล้วเครื่องแรงแซงทันใจลดควันดำแถมประหยัดน้ำมันโดยคุณมงคลหอมสกุลติดตามชมยกต่อไปครับ
เก่าช่างกลปทุมวันจะจัดงานครบรอบ 80 ปีช่างกลปทุมวันครับวันเสาร์ที่ 1 ธันวาคมวันเสาร์หน้าครับ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปที่โรงแรมดีเอเมอรัลถนนรัชดาคุณจรัญสสมิทนะครับก็ประชาสัมพันธ์มาคุณสมิงขาวปลายยกเมื่อกี้ติดค้างอะไรไว้
มา ครับ ก็ปรากฏว่าเขาบอกว่ามีคำถามมาว่าโชคเนี่ยที่ต่อยวันนี้
ครับ
จะอ้วกไม่อ้วก
อ๋อ
เพราะปกติจะอ้วกตลอด สองไฟหลังนี่พอโดนหนักๆแกอ้วกเลย
จะเลียนแบบสายันสัญญาดิ
ไม่รู้เหมือนกัน
เมาแล้วอ้วกนะ แต่นี่ไม่ได้โดนแล้วอ้วก ไม่อ้วกบนเวทีนะครับ
แล้วก็ ระหว่างนี้เดิน
กองเชียร์ข้างๆเวทีก็อ้วกด้วยเนี่ย
แล้วก็ระหว่างที่เดินเข้ามุมเมื่อกี้คุณองอาจน้ำเงินเนี่ยหัวคิ้วขวานะ
ใช่
แตกแล้วนะ
เห็นแล้วนี่มีรอยเลือดอยู่เนี่ยมองเห็นชัดๆเลย
หัวคิ้วขวาแตก เนี่ย
โดนศอกเข้าไปดิ
ดูเนี่ยระหว่างเข้ามุมเนี้ย
โชคดีเนี่ยที่ว่าเลือดยังไม่ออกมาก แต่ว่าแข้งซ้ายอ้าว
แอนตาซินก็มอบทันทีแล้วนะ
เดี๋ยวเย็บกี่เข็มเย็บเยอะๆเข็มแล้วกันคุณหมอคณิต นะ ยิ่งเยอะเข็มแอนเตอร์ซินยิ่งจ่ายเยอะ ในห้างวินัยบอกว่าอยากจ่ายเยอะๆเป็นสวัสดิการกับนักมวย
เรืองไกรรู้ว่าโชคนี่ ข้อเลือดแล้วไง หัวคิ้วนี่แตกนิดหน่อยแล้วไงก็เลยเดินบี้แล้วนะคุณองอาจ
ครับ โอ้โหแข้งขวาประเคนมาชกกับใครนี่ไม่เคยที่จะตัวใหญ่กว่าเนี่ยนะ
เตี้ยตลอดเตี้ยเขาตลอด
ทางด้านเกรียงไกร
แต่ว่าใจถึงมากนะ
แต่ว่าแข็งเป็นหินเลย ประการ พิจิตรพลคง
โอ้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 
โอ้โหสอกเข้าไปทีนึง
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้วครับ ศอกคมด้วยนะเกรียงไกรอ่ะ
นี่ถ้าชนะแล้วได้3แต้มนี่มีสิทธิ์ลุ้นเข้ารอบเลยนะ
เวลานี้ก็ไปยืนหัวแถวแล้วพระมงคลเพชรสุภาพันธ์น่ะ
ไปรอแล้วล่ะเขาชนะ2ครั้งมีตั้ง5แต้มเพราะว่าชนะแตก ไปครั้งหนึ่งครับ ก็ชนะแตกเกรียงไกรนี่แหละ
เวลา
แหมนักมวยนี่ ผิวพรรณร่างกายนี่ผิวหนังไปเจอของแข็งมันแตกได้เอาบาทาลูกพักเอาหน่อยโอ้โหนี่มันหยามโอ้ย
โอ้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 
โดนศอก ผีผลามหมดยกที่2
เงินขึ้นจากแม่พระธรณีขอได้ฟรีที่ 07435772 7-30 ขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาครับผู้ผลิตแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารทิฟฟี่แผงสีเขียว ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าได้เป็นบรรเทาปวดและเพิ่มความมันงานชมมวยครับเพิ่มด้วยการเคี้ยวเมล็ดจมูก M16 เมล็ดจมูก M16 วางจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปเจ้าของสโลแกนมันจะเริ่มหมดครับ
เอาละครับเผลอแป๊บเดียวมาถึงครึ่งทางแล้วมวยรอบอีซูซุครั้งที่ 23
วันนี้ต่อยดี
ครับเกรียงไกรฝ่ายแดงพยายามเบียด
เกรียงไกรแกมีเกรียงไกรแกมีตีนขวาก่อนนะ
แต่ว่าโชคก็ตีนซ้ายยังดีอยู่เห็นไหมเล่าเข้าร่องเลยโป้งโป้ง หัวใหญ่ๆดูมัน
โอ้โห
เอานี่
วัดกันที่หัวใจแล้ว เกรียงไกรนี่เรื่องใจไม่ต้องห่วงเลยเกิน
แล้วเวลาชกกับใครต้องลงทุนก่อนเสมอ
เป็นเพียงแกก็มีตัวนี้ชูโรง
ประเภทใจใหญ่ไงเอาทุนไปก่อน อุ้ยโดนอีกแล้ว
วิ่เสียวไส้มากเลยอ่ะ
ศอกนะ
ศอกโอ้โหถ้าแตกนี่เละเลย
อุ้ย
ต้องไปฟังเพลงสุรพลแล้วเสียวไส้
เสียไส้ เดินเดินเบียดเขาบอกอย่างนี้ค่อยๆเบียด นี่ครับไม่รีบร้อนศอกแพ้
แกขู่ แกรู้ว่าโชคกำลังไม่ดีไง
ครับ
แกก็เลยพี่ติดตลอดอ้าว
จริงๆแล้ว ฝีมือประสบการณ์อะไรต่างๆไม่แตกต่างกันนะ อ้าวแตกโหนกแก้ม
อ้าว เอ๊ะ
เลือดไหลเลยครับ
อ้าวมาอีกแล้ว
ทางด้านเกรียงไกร
โอ
มาไปทำเขาก่อนนะ
้
แต่ว่าตรงนั้นอยู่ห่างหน่อยไม่อันตรายไม่อันตราย
ไปแย่ รังแตนไปแย่รังแตนไปแย่รังแตนเขาก่อน
โอ้โห โกรธที่ เจอศอกเข้าไปเมื่อกี้นี้เข้าคลุกกันเอาละครับทีนี้ สถานการณ์ก้ำกึ่งแข้งซ้ายมาอีกวางเข้าไปเหมาะๆเข้าลำตัว
โอ้
ยืนรับอย่างเดียวเกรียงไกรเอาเดินเข้าไป โอ้โหตี
เตะสวยเตะ
เกรียงไกรตี
แน่นเตะแรง
โอ้โห
เดินบี้ตลอดเกรียงไกร แตกโหนกแก้มไม่เท่าไหร่ไม่เข้าตาเลือด
ไม่เข้าตาไม่เข้าตา
ไม่เข้าตา
ถ้าเลือดเข้าตาแล้วสมาธิจะแตกนะมีศอกเอาคืน
โอ้ย นี่ใจเรื่องใจเรื่องใจเรื่องใจมาก่อน
นี่ มวยเก่าๆ มวยเก่าๆนะจะเป็นอย่างนี้ที่ ชั้นเชิงแพรวๆ กรรมการพิจิตรแกก็ มาห้ามใหม่ๆสมัยก่อน 4-5 ปีก่อนนี่เป็นขวัญใจนะ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวนี้กลายเป็นสไตล์กรุงเทพ สมัยก่อนนี่สไตล์ต่างจังหวัด
ภูทร
แฟนๆชอบ
โอ้โหเกรียงไกรกันวันนี้ มาแข็งมากเลยกะเดินห่มให้อยู่แต่ว่าชกหมดยก3
ยกที่
ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันจันทร์ 26 พฤศจิกายนครับตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาณ สนามแม่น้ำปราณบุรีตำบลปราณบุรี อำเภอปราณบุรีปากน้ำปราณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จัดโดยกำนันเม้งนายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำปราณนะครับ แล้วก็ขอบคุณครับท่านผู้บริหารรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิชัย วรรณดุรงวันผู้อำนวยการใหญ่โรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลหนองแขม ที่ให้ความสนับสนุนหน่วยทีมแพทย์เคลื่อนที่ในการดูแลนักมวยการแข่งขันศึกจ้าวมวยไทยครั้งนี้และศูนย์เวชศาสตร์การกีฬาเกิดเหตุฉุกเฉินเรียกพยาบาล 024416999 ต่อ 2136 ครับ
เอาละครับมาถึงยกที่4แม่มวยรอบอีซูซุ ครั้งที่23โชคอิมิเน้นท์แอร์ฝ่ายน้ำเงินโดนเกี่ยวล้มลงไป
อย่าล้อเล่นนะอย่าล้อเล่นนะ
เลือด ออกมาเยอะนะครับเกรียงไกรต่อศิลาชัยนี่เวลาเข้าปรับกอดรัดกันเถอะศีรษะช่วยหน่อยแหมเบียดบี้ แอนจะสินใจสองข้างอะวันนี้ ในห้างวินัยแกชอบใจ นั่งดูอยู่นะคุณสมิงขาว
อย่าถอดใจนะโชคอย่าถอดใจนะโชค
ชอบมวย
โชคอย่าถอดใจนะ โอ
นี้
ยลูกนี้เอา
่โอ้โหเอาลงมา อย่างดีนะไม่มีลูกตามน้ำแข้งซ้ายครับของโชคดีแต่ว่าเกรียงไกรแกมาทุกลูกเหมือนกัน
แต่แกไปแตะเชือกซะเยอะ ไม่ได้แต่เชือกไม่ได้
อยู่ที่การฟิตซ้อมแล้วล่ะใครยืนระยะได้ใครเหนียวแน่นกว่าท้ายๆคนนั้นได้เปรียบ นี่นะครับต้นๆก็ยังไม่มีอะไรมาเบียดกันมาตลอดอะ
ดูดิ
ใครจะแซงเข้าป้าย ต้องรอกันยาวๆแล้วครับ
เลือดไหลเยอะขึ้นมาแล้วนะเกรียงไกร
โอ้โห
อ้าว
เดี๋ยวอาจจะแต
อีกแผล สองแผลแล้วมึง
กลึกนิดนึงแผลเดียวนะครับแต่ว่ามันคว้างออกไปทุกทีทุกทีหมอคณิตวงศ์สุรี
ต่อยได้
ใจ น่าจะใจเพชรขึ้นเยอะ
ต่อยได้ต่อยได้ต่อยได้
มาใหม่ๆนี่ใจไม่ค่อยสู้อ่ะ
เดี๋ยวนี้สู้แล้วรู้แล้วรู้ทาง
เดี๋ยวนี้ใจสู้ชักชิน กับเลือดว่าง่ายๆ
รู้ทางมวยรู้ทางมวยรู้ทางมวย
ก็เบียดบี้ขยี้ไปตรงแผลเนี่ยนะ เห็นไหมเอาโอ้โหแต่ว่าเกรียงไกรแกใส่แรงๆนี่
โอ้โหเดินตลอด
โชคดีนะว่าแตกในจุดที่ไม่สำคัญครับมันไปแตกตรงโหนกแก้มพอดีอ่ะ โอ้โหฮุกซ้ายเกือบหล่นนะคุณสมิงขาว
แม่ แกก็ป้องกันเพิ่นไปเข้ามุมซะก่อนนะ
เสียงเชียร์ยังดีอยู่นะแม้ว่าจะเลือดท่วมตัวก็
แม่ แกต้องยอมรับ แกสุดยอดเลยใจนะเกรียงไกรเนี่ย
หมดยกที่ 4 ครับ
ขุนสิทธิ์ขุนศึกครับพบกับวัฒนศักดิ์ลูกกันทระนะครับแล้วก็ตามด้วยแดนชัยเกียรติพัทรพันธ์พบกับเพชรวิษณุสอพินิจมนตรี รุ่งฤทธิ์สอเป็นประภาครับพบกับสิงห์วิษณุสอพินิจมนตรีในพิกัด54กิโลกรัมติดตามชมนะครับศึกวันลอยกระทง 28 พฤศจิกาที่องค์การบริหารส่วนตำบลพนอมตำบลพนอมอำเภอท่าโอเทนจังหวัดนครพนมครับ
มาเหลือ3นาทีสุดท้ายนะครับ วันนี้ปั๊มควิกนะครับ ปั๊มควิกก็คุณสมเกียรติ085 328 2200คือตลอด24ชั่วโมงว่างั้นเถอะปั๊มควิกมาดูว่าเกรียงไกรจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่าโอ้โหเละเลยหน้าเละ
ขึ้นต้นมาดีนะทางด้านเกรียงไกรเนี่ยแต่ว่าชกไปชกมาเบียดไปเบียดมาโชควันนี้ไม่หมดเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ มีหมัดลูกเดียวแล้วตอนนี้หมัดกระสอบ
ตัวช่วยไงตัวช่วย โอ้โชควันนี้นี่ดีเหลือเกินครับไม่มีหมดเลยนะแข้งซ้ายทำงานได้ดี
เพราะว่า
แล้วปล้ำในก็มา
ก็บอกแล้วไงว่าเขาบอกเขาไม่อ้วกวันนี้
เอาวันนี้ไม่อ้วกนะ
ถามมาแล้วก่อนการชกอ้วกไหมเขาบอกว่าไม่อ้วกพี่ไม่ต้องห่วงเลยวันนี้ไม่กินข้าวมา
โชคไม่อ้วกฝั่งเม็ดพริกก็อ้วกสิ โอ้โหแตกเยอะส่งซิกส่งสัญญาณพอแล้วพี่ มาแต่ว่าเลือดแกออกเยอะแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพราะว่า นักกีฬาเนี่ยระหว่างที่กำลังออกกำลังกายกำลังแข่งขันกันเนี่ยหัวใจสูบฉีดแรงที่ประจรเต้นแรงบางครั้งบางทีเห็นไหมนักมวยที่แตกที่ศีรษะนี่เลือดพุ่งเลยนะ ฝรั่งมังค่าดูแล้วเสียวไส้หันหลังให้เลย
แต่ว่า เสียว แต่ต้องยอมรับว่าเกรียงไกรในหัวใจนี่เกินพันเลยอ่ะ
ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้ว
แล้วก็เป็นรุ่นที่ว่าจะรุ่นสุดท้ายของเม็ดพริกก็ว่าได้
มาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะเรื่องกลัวเรื่องเจ็บเจ็บไม่มีครับเจ็บเดี๋ยวกลับไปบอกคนที่บ้าน อาจจะโดนซ้ำได้ <laughs> แม่แต่ว่าหัวใจแกสุดยอดอยู่แล้วเรื่องของแหมวันนี้จังหวะไม่ดีนะครับฟันศอกเขาได้แต่ว่าโดนแล้วแตกนะนี่การแสดงน้ำใจนักกีฬารุ่นพี่รุ่นน้องขอโทษขอโพยกัน
โอ้
นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี การชกบนเวทีก็เป็นเรื่องของกีฬานะครับเสร็จแล้วสังคมไทยเราวัฒนธรรมไทยเราครับก็นับถือพึ่งพาอาศัยกันในที่สุดโชคอิมิเนนแอร์ เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ